สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่ค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มอยู่ที่พิกัดบ้านสวนสายคลองค่ะ พิกัดคลองสิบสี่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ แปลงที่ติ๋มยืนอยู่นี้เป็นโครงการ เอ ของเรานะคะ นี่คือแปลงที่ลูกค้าได้ซื้อของเราไปแล้วนะคะ และได้พัฒนาที่ดินนะคะเนี่ยค่ะ ทุกแปลงนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นโครงการ เอ นะคะ จะหน้ากว้างอยู่ประมาณที่ สิบแปด เมตรนะคะ ลึกนะคะอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะคะ ที่ดินแปลงนี้ของเรานะคะ จะมีไฟฟ้ามีประปานะคะ นี่ค่ะ มีจุกด้วยนะคะ ที่เรามองเห็นนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะลูกบ้านนะคะได้ต่อไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะเอาเข้ามาใช้สอยเพื่อที่จะวางบ้านนอกดาวน์แล้วนะคะ อนาคตนะคะ จะมีความเจริญมากมายนะคะ แล้วก็ถนนของเรานะคะ จะสังเกตว่าถนนของเรากว้างขึ้น กว้างถึง หก เมตรนะคะ สามารถสวนกันได้ และอีกประมาณ สองสาม วันนะคะ ทางเจ้าของโครงการจะลงหินคลุกให้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการสะดวกสบายในการเดินมา ดูที่ดินนะคะ ขับรถมานะคะ เพื่อที่จะให้ความสะดวกสบายนะคะ ในการเดินทางของแต่ละแปลงนะคะ แปลงของเราตอนนี้นะคะ เราจะมีทั้งแปลงเงินสดและแปลงเงินผ่อน แปลงเงินผ่อนนะคะ จะมีแปลง เอ ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะ แปลง เอ หนึ่ง แปลงริมนะคะ เดี๋ยวติ๋มพามาดูแปลงริมค่ะ แปลงริมนี้นะคะจะ หน้ากว้างอยู่ที่ สิบแปด เมตร ลึกอยู่ที่ สี่สิบสี่ เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามาทางนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะ เห็นความสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลง เอ สอง นะคะ ซึ่งเป็นแปลง สองร้อย ตารางวา ซึ่งลูกค้าก็ได้มาทำสวนเล็กๆนะคะนี่ค่ะ เป็นสวนน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็แปลงนี้จะบอกว่าเป็นแปลงริมขายถูกมากๆนะคะ ขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาท ผ่อนได้นานถึง สี่สิบถึงห้าสิบ งวดนะคะ ที่สำคัญติ๋มอยากจะบอกว่า ผ่อนไม่มีดอกเบี้ย ซึ่งเป็นโครงการที่เราปฏิวัติ ที่ดินที่ดินแบ่งขายโดยการผ่อนไม่มีดอกเบี้ย หายากมากๆนะคะแถวนี้ ผ่อนไม่มีดอกเบี้ย อยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ คือเรามีเท่าไหร่เราตัดอย่างเดียวค่ะ เป็นของเรานะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะเราทำมาเพื่อที่จะคืนกำไรให้กับ ผู้บริโภคจริงๆค่ะ อยากจะบอกว่ามาดูนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะตัดสินใจนะคะ สิ่งที่เรามีนะคะ ในตอนนี้ของโครงการบ้านสวนสายคลองก็คือ ถนนของเรา หก เมตร เป็นถนนสาธารณะ ไฟฟ้ามีประปามีเห็นเป็นรูปธรรมเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราแถมรั้วคาร์บอยให้ทุกแปลงนะคะ และที่เรามองเห็นคือถมดินเท่าเสมอถนนนะคะ เราทำจริงเราไม่ได้โม้นะคะ โครงการนี้เพื่อหน้าตาด้วยนะคะ เป็นโครงการหนึ่งโครงการสองของบ้านสวนสายคลอง สนใจที่ดินแบ่งขายนะคะ ในการปฏิรูปการทำที่ดินแบ่งขาย ทักติ๋มมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ติ๋มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ